สวัสดีครับเนี่ยรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับหลังเกมในศึกฟุตบอลไทยลีกนะครับบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์แบงค็อกยูไนเต็ดนะครับวันนี้เปิด BG Stadium นะครับชนะบุรีรัมย์ไปแบบสุดมันท้ายเกมโดย 3-2 นะครับจากประตูชัยนิติพงษ์เสรานนท์นะครับ ยิงในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งเวลาหลังนะครับแล้วในเกมนะผลัดกันนำผลัดกันตามเลยนะครับแต่จบด้วยชัยชนะของแบงค็อกไปนะครับในส่วนรายละเอียดเกมวันนี้มีอะไรกันบ้างแล้วก็มาเริ่มไล่ดูกันเลยดีกว่าเริ่มที่11ตัวจริงกันก่อนฝั่งแบงค็อกวันนี้ระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูปฏิวัติคำไหมหลัง4คนเอเวอร์ตันกอนซาเวสจับคู่สุพรรณทองสงแบ็กซ้ายพีรพัฒน์โนชชัยยาแบ็กขวานิติพงษ์เสรานนท์กองกลาง3คนทศวรรษดิมวนัทเสถียรธิติพันธ์พ่วงจันทร์แล้วก็ปกเกล้าอนันต์ส่วน3ประสานในเกมรุกมามูดเอดบาเซลจาราดีและมูเซนอัลกัสเซนีนะครับถือว่าวันนี้เนี่ยมีปัญหาจัดทัพเนี่ยก็คนเดียวนะครับวีรเทพป้อมพันธ์ยังคงไม่ฟิตเต็มร้อยนะครับจากรายการ AFF Suzuki ครับเนี่ยที่ ไปเล่นมานะครับขอไปเปลี่ยนชื่อแล้วเป็น Mitsubishi Electric ครับนะครับ ก็นั่นแหละครับยังไม่ฟิตก็เลยอยู่ในร่างสำรองเพียงเท่านั้นในวันนี้นะครับนอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นซิปโควิดนะครับตัวรุกที่ความจริงเป็นตัวหลักในปีนี้นะวันนี้เป็นทีเด็ดในม้านั่งสำรองไปก่อนนะครับแล้วให้เป็นโอกาสของมามุดเอดลงสนามกับจาราดี้ก่อนนะครับภาพรวมก็เป็นประมาณนี้ถือว่าขาดหลักๆ2คนนะครับแต่ก็อยู่ในม้านั่งสำรองส่วนบุรีรัมย์วันนี้มาระบบ 3-5-2 นะครับผู้รักษาประตูนิวเอทลิตหลัง3คนนะครับเคนนี่ดูกาวมาเซโลยาโลแล้วก็คิมมินฮยอกวิงแบ็กฝั่งซ้ายศาสลักไหประโคนวิงแบ็กฝั่งขวาดีออนคูกองกลาง3คนมีธีรทรบุญมาทันโกลันเกาสิทธิ์แล้วก็สุภชัยใจเด็ดเป็นกลางรุกนะครับส่วนหน้า2คนเป็น มาตินโบอาเคียนะครับตัวใหม่แล้วก็ สุพนัทเหมือนตานะครับที่กลับมาจากโอเฮสลูเวนนะครับถือว่ามีการ rotation นะครับวันนี้สำหรับทางบุรีรัมย์เนี่ยโดยพักคริสพิมแล้วก็คีเมบิสโซลี่ไว้ในมั่งสำรองก่อนนะครับเนื่องจากว่าเตะเกมกลางสัปดาห์มาในช้อปปี้ครับนะครับที่ชนะบอร์เนียวมานะครับก็เลย มีการ rotation ในวันนี้นะครับยังให้โอกาสตัวใหม่ๆลงไปเลยนะครับถือว่า ไม่ต้องรอนานแกะป้ายเราก็ใช้เลยนะครับ ในส่วนของรูปเกมวันนี้นะครับมาที่ครึ่งเวลาแรกก่อนเลยก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่แบงค็อกเนี่ยมาได้ดีค่อนข้างเกินคาดเลยนะครับตอนแรกเนี่ยคิดว่าบุรีรัมย์จะมาแบบเหมือนกับที่เคยเป็นมานะครับมาตรฐานในไทยลีกฤดูกาลนี้คือเขาจะค่อนข้างเหนือกว่าในทุกทีมนะครับในภาพรวมเกมครึ่งแรกเนี่ยคือบุรีรัมย์ก็ยังคงมาเหนือในแง่ของการครองบอลอยู่นะครับแต่ในแง่ของประสิทธิภาพที่ออกมาในการเล่นเนี่ยทีมที่ครองบอลน้อยกว่าแบงค็อกเนี่ยสวนกลับได้ค่อนข้างมีประสิทธิภาพแล้วก็อันตรายกว่านะครับโดยในครึ่งแรกเนี่ยโอกาสที่สวนกลับมาในแต่ละครั้งเนี่ยถือว่าไปประมาณแล้วเนี่ยเทียบโอกาสที่มีกันในครึ่งแรกเนี่ยแบงค็อกมีเยอะกว่านะครับแล้วก็แปรเปลี่ยนได้เป็น2ประตูนะครับส่วนบุรีรัมย์ในครึ่งแรกเนี่ย ไม่มีลูกไหนเลยนะครับที่ทำให้ปฏิวัติคำใหม่ผู้รักษาประตูของแบงค็อกเนี่ยต้องเซฟในวันนี้นะครับ จะมีโอกาสก็ในลูกตีไข่แตกที่ไล่มาในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วนะครับนอกนั้นเนี่ยก็ยังคงไม่เข้ากันสักเท่าไหร่นักในเกมรุกที่เกิดจากการ rotation ในวันนี้นะครับมาตินบัวอาเคียนะก็ดูจะยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่กับเพื่อนๆนะครับสุพนัทก็ยังดูต้องปรับจังหวะกับการกลับมารอบนี้เหมือนกัน ก็เป็นประมาณนี้ในภาพรวมเกมครึ่งแรกนะครับส่วนประตูที่เกิดขึ้นเนี่ยแบงค็อกก็นำในเวลาที่ค่อนข้างเร็วเลยนะครับ10 นาทีที่14เนี่ยนำ 1-0 จากจังหวะทุ่มของพีรพัฒน์นะครับมาให้กับ มามูดนะครับที่เบียดชนะมาเซโลยาโลได้นะครับก่อนที่จะเปิดเข้าในแล้วก็เป็นบาเซลจาราดี้ได้ยิงเข้าไปนะครับก็นำตรงนี้ 1-0 ส่วนลูกที่2มาในนาทีที่39นะครับจากบาเซลจาราดี้แทงตรงกลางมานะครับตรงนี้บุรีรัมย์ก็เกมรับพลาดเลยนะครับเกิดช่องไฟระหว่างเคนนี่ดูกาวแล้วก็มาเซโลยาโลที่มูเซนออกัสเซนี่เนี่ยวิ่งชนะช่องตรงนี้มาได้นะครับก่อนที่จะหลุดไปแล้วก็ยิงเล่นทางนะครับเอทลิตออกมาพยายามจะบางทางแล้วแต่ก็นั่นแหละครับปิดมุมได้ไม่ดีพอก็โดนไปเป็น 2-0 นะครับแล้วก็บุรีรัมย์เนี่ยมาตีไข่แตกได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 15+2 นะครับจากธีราทรที่วางบอลมาให้ศาสลักไหประโคนทางฝั่งซ้ายก่อนเปิดเข้าไปแล้วก็สุภชัยใจเด็ดที่อยู่ทุกที่ทุกเวลานะครับบอลเข้าหัวเขาพอดีก็ไล่มา 2-1 แล้วก็จบครึ่งแรกไปนะครับโดยเกมภาพรวมครึ่งแรกเนี่ย ถ้าพูดถึงในแง่เกมรับบุรีรัมย์เนี่ยทาง มาเซโลยาโร่เนี่ยก็น่าจะโดนหนักกว่าเพื่อนหน่อยนะครับเพราะว่า ไม่ใช่แค่เห็นในเกมนี้เกมเดียวนะครับแต่ภาพรวมทั้งฤดูกาลที่เขาเล่นมาเนี่ยก็จะเป็นกองหลังที่ประเภทออกบอลไม่ค่อยได้อยู่แล้วนะครับแล้วการเบียดปะทะเนี่ยก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งนะครับแต่แบบมันก็ไม่ได้แบบแน่นขนาดนั้นนะครับคือจะเป็นคนที่เข้าออกสลับกับพรรษาอยู่แล้วในช่วงฤดูกาลนี้นะครับแล้วช่วงนี้พรรษาไปเล่นในอาเซียนคัพมาเนี่ยก็เป็นโอกาสของเขาแต่ก็ยังคงไม่ทำให้ แฟนๆน่าจะถูกใจกันสักเท่าไหร่นักนะครับวันนี้เนี่ยก็พลาดเห็นเลย2ช็อตที่เสียประตูเนี่ยเขาก็ผมว่าส่วนร่วมเต็มๆทั้ง2ลูกเลยนะครับในแง่เกมรับตรงนี้ส่วนดูกาวันนี้ก็ค่อนข้างหลุดฟอร์มไปเหมือนกันนะครับ ลูกแรกเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันเกิดจากเขามาก่อนทอดแรกนะครับก่อนที่บอลเนี่ยไปถึงยาโร่ที่พลาดในช็อตถัดมานะครับเขาก็ ตันได้ไม่ดีไม่แน่นพอด้วยทำให้บอลเนี่ยมันหลุดมาจนเสียประตูนะครับก็นั่นแหละครับเกมรับก็ต้องโทษกันไปใน2ใน3คนเลยที่พลาดตรงนี้ไปนะครับ ส่วนเกมในแดนกลางแดนหน้าเนี่ยก็บุรีรัมย์เชื่อมกันไม่ติดเท่าไหร่นะครับ โดยธีราทรเนี่ยเพิ่งจะมาเริ่มครองเกมบอลครองบอลได้เนี่ยประมาณ10นาทีสุดท้ายของช่วงครึ่งเวลาแรกประมาณตรงนี้ที่นั่นแหละครับพอ ทำได้ปุ๊บก็มาได้ช่วงทดเวลาเนี่ยที่ธีราทรวางบอลเพิ่งเข้าเป้าสักทีหนึ่งนะครับแต่โดยภาพรวมครึ่งแรกเนี่ยก็ยังดูไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่จบครึ่งแรกไปก็ โดนอยู่ 2-1 นะครับเป็นแบงค็อกที่นำอยู่ ส่วนเกมช่วงครึ่งเวลาหลังลงมานะครับทั้ง2ทีมก็ยังไม่ได้เปลี่ยนตัวผู้เล่นอะไรทั้งสิ้นทั้งคู่นะครับ โดยครึ่งหลังลงมาเนี่ยเป็นบุรีรัมย์ที่ยกระดับเกมมาได้ดีกว่านะครับโดยต่อเนื่องโมเมนตัมจาก ที่เร่งในช่วงท้ายครึ่งเวลาแรกเนี่ยได้ดีเลยนะครับที่พวกเขาพอได้ประตูตีไข่แตกกลับมาเนี่ยก็ดูจะให้แบงค็อกเนี่ยแกว่งอยู่พอสมควรเลยนะครับแล้วก็นั่นแหละครับ กดแบงค็อกได้แบบ แทบจะหลังชนฝาเลยนะครับในการออกสตาร์ทหลังครึ่งหลังเป็นต้นมานะครับโดย ถือว่ามีโอกาสที่เริ่มจะทักทายมา แบบเป็นสัญญาณเตือนแล้วนาที57นะครับจากยอนคูเปิดแล้วสุภชัยเนี่ยมีโอกาสได้ยิงชนคานก่อนนะครับ แล้ว หลังจากนั้นเนี่ยแบงค็อกก็มีการเปลี่ยนตัวนะครับ บวกกับบุรีรัมย์เนี่ยประมาณชั่วโมงนึงของเกมผ่านไปเนี่ยก็แก้เกมทั้งคู่นะครับโดยบุรีรัมย์เนี่ยส่งพวกตัวหลักๆลงมานะครับมีวิสโซลี่คริสพิมนฤบดินทร์อะไรพวกเนี้ย มาเพิ่มความสดนะครับส่วนแบงค็อกเนี่ยกลับกันเลยเหมือนกับเปลี่ยนตัวเพื่อยอมรับสภาพเลยด้วยซ้ำนะครับคือ ถอดกองหน้าออกนะครับมามูดที่ติดใบเหลืองด้วยแล้วอยู่แล้วด้วยนะ ออกไปแล้วก็ส่งทอมเบียลงมานะครับแล้วก็วีระเทพกองกลางตัวหลักเนี่ยลงมาแทนทศวรรษนะครับในช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายปรับระบบเป็น 3-5-2 นะครับ ผมก็มองว่าตรงเนี้ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตรงนี้ของแบงค็อกนะครับเพราะว่าเกมจากที่ถอยหลังอยู่แล้วเนี่ยก็กลายเป็นว่าเล่นเกมรับเต็มตัวไปอีกนะครับซึ่ง จนในที่สุดหลังจากเปลี่ยนตัวได้ไม่นานนะครับประมาณ5นาทีเนี่ยก็โดนตีเสมอจนได้นะครับ ก็นั่นแหละครับการเปลี่ยนตัวที่บุรีรัมย์ยกระดับมาได้ดีจริงๆ จาก มาบุกมาเรื่อยๆจะได้เตะมุมนะครับธีราทรเป็นคนที่เตะ ลูกนิ่งตามสูตรนะครับเปิดเข้าไปลูกนี้แล้วเป็นเกียเม่บิสโซลี่นะครับตัวสำรองที่เพิ่งลงมาเนี่ยแหละครับได้ขึ้นโขกโล่งๆตัวประกบไม่มีเลยนะครับเป็น2-2ก็บุรีรัมย์กลับคืนสู่เกมแล้วในตอนนั้นเนี่ยผมคิดว่ายังไงบุรีรัมย์ก็ น่าจะลูก3ลูก4น่าจะไหลมาแน่ๆนะครับแต่ นั่นแหละครับในแง่ของ การเร่งของบุรีรัมย์เนี่ยคือเร่งไปได้แล้วก็กลายเป็นว่าเกมหายค่อยๆหายไปเรื่อยๆไปซะอย่างนั้นนะครับแล้วไปเรื่อยๆจนถึงช่วงท้ายเกมนาที 80-90 เนี่ยก็ดูจะออกเสมอเหมือนกับบิ๊กแมตช์ที่เป็นมาของไทยลีกที่ ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าสมมติมันไม่ได้เงี้ยในช่วงท้ายเกมเนี่ยก็จะจบด้วยการเสมอไปแล้วนะครับ แต่ วันนี้เนี่ยมันไม่ได้จบแบบนั้นนะครับเพราะว่าทางแบงค็อกเนี่ยมีการเติมลงมาในช่วงท้ายอีกนะครับมีส่งปาตมาอาหารนะครับที่เป็นแบ็กซ้ายในแทนพีรพัฒน์นะครับแล้วก็วิสรุตลงมาแทนปกเกล้าเพื่อเพิ่มพลังงานตรงกลาง กับแบ็กในช่วงท้ายนะครับ แล้วกลายเป็นว่าในช่วงท้ายเกมเนี่ยแหละครับแบงค็อกมาเร่งแล้วก็มาได้ประตูชัยเอาดื้อๆเลยนะครับจากลูกเกมครึ่งหลังเนี่ยก็ต้องบอกว่า ไม่น่าจะได้แต้มแล้วจริงๆนะครับแต่ก็นั่นแหละครับเกมฟุตบอลก็วัดกันที่90นาทีนะครับแล้วพวกเขาก็ทำได้ในวันนี้จากการยื้อมาได้แล้วมาเร่งเอาท้ายเกมนี่แหละครับ90+2 ปฐมาไอฮานนะครับตัวสำรอง วันนี้เป็นคนที่เริ่มในเพลนี้เลยนะครับขึ้นบอลทางฝั่งซ้ายจ่ายให้กับมูเซนออกัสซานีนะครับที่ต้องบอกว่าทุ่มเทสุดเลยช่วงนี้นะครับตามมาจนสุดเส้นก่อนที่จะเอี้ยวตัวปาดเข้าในแล้วเป็นธิติพันธ์นะครับที่เก็บบอลได้ม้วนก่อนจ่ายต่อให้กับนิติพงษ์เสรานนท์ได้ยิงเล่นทางเข้าไปนะครับนิวเอเทอริกลูกนี้ก็โอ้โหอีกลูกหนึ่งที่โดนไปนะครับวันนี้แต่ลูกแบงค็อกนี่ก็สุดๆจริงๆที่ยิงได้นะครับเป็น 3-2 ประตูชัยในเกมวันนี้นะครับ แล้วก็ในช่วงท้ายเนี่ยบุรีรัมย์ก็เร่งขึ้นมาไม่ทันแล้วนะครับเป็นว่าจบเกมก็แบงค็อกชนะไปได้ด้วยสกอร์ 3-2 นะครับ สรุปสิ่งที่เห็นในเกมวันนี้เนี่ยผมว่าก็เป็นเกมที่ถือว่า สมราคาบิ๊กแมตช์เลยนะครับ5ดาวค่อนข้างที่จะสนุกมันมากเลยนะครับโดยผัดกันนำผัดกันตามเลยนะครับแบงค็อกนำไปก่อน2ลูกบุรีรัมย์ได้มานะครับ 2-2 แล้วก็มาปิดด้วยแบงค็อกใส่ครั้งท้ายเกมนะครับ ตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะจบเหมือนกับในช่วงต้นฤดูกาลและที่แบงค็อกนำไปก่อนในช่วงครึ่งแรก 2-1 นะครับแล้วบุรีรัมย์มาแซงเอาครึ่งหลังรัวๆเป็น 4-2 เลยนะครับแต่วันนี้ถือว่าแบงค็อกล้างตาได้สำเร็จนะครับมาเป็นฝ่ายที่ชนะบ้างในเกมวันนี้นะครับภาพรวมเนี่ยผมคิดว่า มีช่วงเวลาที่เล่นได้ดีพอๆกันนะครับถ้าว่ากันเป็นคนละครึ่งเนี่ยผมว่าครึ่งแรกของแบงค็อกนะครับส่วนครึ่งหลังของบุรีรัมย์แต่ในช่วงท้ายนะที่เป็นไคลแม็กซ์ในแบงค็อกที่พลังงานทำได้ดีกว่านะครับก็เลยนั่นแหละครับ จบด้วยชัยชนะพวกเขาไปนะครับ ถ้าว่ากันถึงผู้เล่น key man ทั้ง2ทีมที่รู้สึกว่าโชว์ฟอร์มได้ดีวันนี้เนี่ย ของแบงค็อกตรงกลางเนี่ยผมจะให้เป็นทางธีติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับวันนี้ ถือว่า ทางโค้ชแบนเนี่ยวางแท็กติกให้เขามาปิดกับสุพนัทเหมือนตามาได้ค่อนข้างดีมากนะครับคือสุพนัทเนี่ยตอนแรกออกสตาร์ทด้วยการเป็นปีกขวาก่อนธีติพันธ์ก็จะตามกับพีรพัฒน์2คนทำให้ทางเจ้าแบงค์ที่สุพนัทเหมือนตาเล่นไม่ง่ายเลยในเกมวันนี้นะครับพอเล่นไปได้สักครึ่งชั่วโมงเนี่ยโยกมาทางฝั่งซ้ายธีติพันธ์ก็ยังตามต่อนะครับก็เลยนั่นแหละครับกลายเป็นว่าวันนี้เนี่ยการกลับมาเดบิวต์ประเดิมไทยลีก หลังที่ไปเล่นเบลเยียมมานะครับก็ยังคงโชว์ฟอร์มไม่ออกแล้วคงต้องปรับจังหวะในเกมถัดไปต่อไปนะครับวันนี้ถือว่าตรงเนี้ยเป็นหมากเด็ดเลยของทางแบงค็อกนะครับแล้วผมว่าวันนี้เด่นมากครับธีติพันธ์นะครับ ส่วนเกมรุกในแนวบนเนี่ยผมค่อนข้างชอบมูเซนนะครับออกัสซานี่เนี่ยผมโดยส่วนตัวอาจจะ ให้เป็นคนที่เด่นเป็นแบบในแง่ของความขยันเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะสำคัญกับเกมรุกมากนะครับ คือครึ่งแรกเนี่ยสวนขึ้นมาเนี่ยมีเขาเนี่ยคือสวนได้ตลอดนะครับส่วนครึ่งหลังเนี่ยเกมอาจจะหายเป็นองค์รวมจริงแต่ในช่วงสุดท้ายที่มาเร่งเนี่ยสุดท้ายเขาก็เป็นคนที่มีบทบาทสำคัญที่นั่นแหละครับมาขยันเอาจนลูกสุดท้ายได้นะผมว่าสำคัญนะครับ เพราะในหลักๆผมมาให้เป็น2คนนี้ที่รู้สึกโดดเด่นนะครับส่วนภาพรวมอื่นๆเนี่ย เกมรับผมว่าวันนี้ก็ อาจจะดีในครึ่งแรกนะครับแต่ครึ่งหลังก็ดูจะแกว่งๆพอสมควรเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ไปถือว่าเล่นกันเป็น game plan ตามแท็กติกโค้ชแบนได้ดีเลยนะครับผมว่าภาพรวมก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนทางฝั่งบุรีรัมย์เนี่ย วันนี้ก็ผมว่าค่อนข้างต่ำกว่ามาตรฐานในภาพรวมเลยรู้สึกมีฟอร์มดีเนี่ยก็แค่ธีราทรเท่านั้นนะครับ ส่วนตัวอื่นเนี่ยเกมรับก็อย่างที่บอกไปในจังหวะเกมเลยว่าค่อนข้างมีปัญหาในวันนี้นะครับโดยเฉพาะยาโลเอทลิตวันนี้ก็แกว่งไว้ด้วยนะครับคือเขาเป็นคนที่มีช็อตเซฟจริงนะครับในไทยลีกปีนี้เราก็เห็นฝีมือกันมาแล้วว่าเขาเซฟได้ดีนะครับแต่พอเล่นด้วยเท้าเนี่ยถือว่าเป็นปัญหาสำคัญของเขาเลยนะครับก็มีในลูกช่วงครึ่งแรกเนี่ยลูกหนึ่งที่อยู่ดีไปล็อกเอาหน้าประตูดื้อๆเกือบจะได้เรื่องเหมือนกันนะครับแต่ดีที่ลูกนั้นเนี่ยแบงค็อก ไม่มีใครมาเก็บบอลที่จ่ายต่อจากเอทลิตตรงนั้นไปได้เลยรอดไปนะครับทีนี้เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าฉัตรชัยที่เสริมมารอเสียบอยู่แล้วนะครับ ถ้ายังคงเล่นแบบลนๆอย่างเงี้ยต่อไปก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับว่าฉัตรชัยจะแย่งมือหนึ่งมาก็ได้นะครับ ส่วนในเกมรุกวันนี้เนี่ยก็ นั่นแหละครับพวกนักเตะใหม่อย่างมาตินโบเคียอย่างเงี้ยผมว่าก็ยังรู้สึกไม่ได้มีความหวือหวามีความแตกต่างอะไรนะครับถ้าเทียบกับบิโซลี่ที่มาแล้วดีตั้งแต่ต้นเลยนะครับวันนี้ก็ยังคงไม่เห็น ความรู้สึกว่าความเหนือของเขาอะไรเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวก็ต้องเราดูกันต่อไปว่าจะปรับตัวใช้เวลานานแค่มากน้อยแค่ไหนหรือเปล่านะครับแต่ถ้าว่ากันทรงเกมนี้เนี่ยโอ้โหน่าจะกลับไปนั่งอยู่นะครับสภาพนี้บิโซลี่คิดพิมพ์ก็ดีกว่าอยู่นะครับ ส่วน เกาสิทธิ์วันนี้ก็โอเคนะครับกลางๆอ่ะก็ในช่วงครึ่งหลังเนี่ยถือว่าเล่นคู่กับธีราทรได้ดีเลยนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับส่วนสำรองที่ลงมาวันนี้บุรีรัมย์ก็ นั่นแหละครับมันคือตัวหลักที่ลงมาแล้วทำได้ดีนะครับก็ลงมาเร่งได้แต่สุดท้ายก็เร่งไม่ทันนะครับอาจจะเป็นเรื่องของความล้าแหละครับเพราะว่าช่วงนี้เจอเตะถี่มานะครับเป็นสิ่งที่บุรีรัมย์ในช่วง ครึ่งเลกแรกนะอาจไม่ได้เจอมากนะครับเพราะว่าในการเลื่อนโปรแกรมมาเนี่ยเขาก็จะไม่เจอติดเตะติดกันอย่างนี้มานะครับเนี่ยเดี๋ยวช่วงเนี้ยยังไม่ได้มีโปรแกรมเลื่อนของบุรีรัมย์นะครับจะได้วัด squad ของจริงเลยนะครับว่าหลังเนี้ยบุรีรัมย์ squad เขาเนี่ยจะแน่นพอในการลุ้นทุกรายการไหมนะครับเพราะว่าที่เสริมมาเนี่ยก็พอสมควรอยู่โดยที่บอกว่าโปรแกรมแน่นเนี่ยเพราะว่า หลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวมีเกมกลางสัปดาห์ต่อเลยนะครับหลังที่กลางสัปดาห์ที่แล้วก็มีมานะครับ โดยจะไปเจอเชียงรายนะครับแล้วก็กลับ ไปเจอกับขอนแก่นต่อแล้วก็ จะไปเล่นอาเซียนคัพต่ออีกนะครับมีเจอไลออนซิตี้เซเลอร์ก็จะแบบเตะทุกพุธเสาร์พุธเสาร์อย่างเงี้ยเรื่อยๆเลยเนี่ยจะได้วัดทีมว่าตัวหมุนเวียนเนี่ยดีจริงหรือเปล่าสำหรับบุรีรัมย์และทีมเนี้ยนะครับไม่เหมือนกับในช่วงแรกแล้วที่แบบเลื่อนแล้วก็จะโปรแกรมแทบไม่มีเลยอะไรเงี้ยนะครับมาอัดในช่วงท้ายแต่ช่วงนั้นบุรีรัมย์ก็เก็บมาได้จริงในช่วงท้ายที่ไล่มาช่วงที่เตะอาเซียนคัพช่วงนั้นไล่มาได้นะครับเดี๋ยวมาดูช่วงนี้พอมีบอลอาเซียนที่ต้องเจอทีมต่างประเทศด้วยเนี่ยมันความเข้มข้นอาจจะมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับก็ต้องมาดูกันต่อไป ส่วนทิ้งท้ายกันไปสถานการณ์ตารางคะแนนนะครับก็อาจจะยังคงพอสบายใจได้อยู่นะครับบุรีรัมย์นำมาเยอะเนี่ยก็คิดว่าคงจะเผื่อไว้พลาดเกมแบบนี้นั่นแหละครับในการเจอ big match big game อย่างเงี้ยก็พลาดกันได้นะครับถึงจะแพ้เกมนี้จริงนะครับแต่บุรีรัมย์ก็ยังคงนำอยู่นะครับที่39คะแนนทิ้งห่างแบงค็อกที่ชนะวันนี้เนี่ยไล่มาเหลือ6คะแนนจากตอนแรกที่เป็น9นะครับ ก็ต้องมาดูกันว่าในช่วงเลก2ที่เหลือเนี่ยแบงค็อกจะไล่ขึ้นมาได้หรือไม่นะครับชนะวันนี้ก็ถือว่าสำคัญแต่ก็อย่าไปแบบสะดุดเหมือนในช่วงเลกแรกอีกแล้วนะครับที่แบบ เกมอย่างเงี้ยทำผลงานได้ดีจริงแต่พอ ไม่เจอทีมแบบระดับหนีตายหรือว่ากลางๆเก็บไม่ได้แล้วก็ปล่อยแต้มไปหลุดเสมออะไรเงี้ยซึ่งแบงค็อกจะมีปัญหาตลอดในช่วงที่พวกเขาไม่ได้แชมป์มาเนี่ยก็นั่นแหละครับจะพลาดอะไรแบบนี้ตลอดนะครับก็ต้องมาดูกันว่าพวกเขาจะทำได้ไหมในปีนี้นะครับก็เดี๋ยวดูกันต่อไปนะครับสำหรับการคุยหลังเกมคู่นี้ก็จบเป็นที่ประมาณนี้ไปนะครับก็ถ้าใครฟังมาถึงนี้ก็ขอบคุณด้วยนะครับถ้าหากชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจช่องกล้าบ้าบอลในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดหมดเวลานะครับขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ